หากว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเจอกับปัญหาที่ว่ามีฟังก์ชันเดียวกันแต่อยู่คนละสคริปต์แบบนี้ทำให้เวลาจะแก้บางอย่างในฟังก์ชันเนี่ยทำได้ยากมากครับเพราะต้องเปิดสคริปต์ไปมาไปมาเพื่อแก้ไขฟังก์ชัน Module Script เนี่ยอาจจะช่วยคุณได้ครับ Module Script คือสคริปต์ที่เอาไว้เก็บสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับ Lua ไว้เช่นพวกฟังก์ชัน table หรือตัวแปรต่างๆนั่นแหละครับโดยสิ่งต่างๆที่เก็บไว้สามารถถูกเรียกใช้ได้ในสคริปต์อื่นผ่าน require อย่างนี้ครับประโยชน์ของ Module Script นะครับมีมากมายเลยครับแต่ในคลิปนี้ผมจะสอนสร้างฟังก์ชันใน Module Script กันครับวิธีสร้างฟังก์ชันใน Module Script นะครับฟังก์ชันใน Module Script เนี่ยมันก็คือฟังก์ชันปกตินั่นแหละครับหากใครที่ยังไม่รู้ว่าฟังก์ชันมันคืออะไรนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับฟังก์ชันเอาไว้แล้วนะครับ ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ตัว i ด้านขวามือบนได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับไปก๊อปชื่อโมดูลมาใส่ตรงนี้ครับ จากนั้นใส่จุดครับ และตามด้วยชื่อฟังก์ชันที่เราต้องการจะใส่ครับ ผมเอาเป็น print word แล้วกันนะครับ จากนั้นครับใส่เท่ากับฟังก์ชันวงเล็บและ enter ครับ จากนั้นครับก็เขียนคำสั่งลงในนี้ได้เลยครับ ผมเขียนให้มันปริ้นคำนี้แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราได้สร้างฟังก์ชันไปแล้วนะครับ ต่อไปผมจะอธิบายวิธีการนำมันไปใช้นะครับ ขั้นตอนแรกครับให้เราไปที่สคริปต์ที่ต้องการจะใช้ฟังก์ชันครับ จากนั้นครับสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวครับ โดยผมจะตั้งชื่อตัวแปรนี้เป็น print module แล้วกันนะครับ จากนั้นครับใส่เท่ากับครับ แล้วตามด้วย require แบบนี้ครับ ในวงเล็บให้ใส่ที่อยู่ของ module script ที่มีฟังก์ชันที่เราต้องการจะเรียกใช้ครับ ซึ่ง module script อันนั้นเนี่ยมันอยู่ใน replicated storage นะครับ เพราะฉะนั้นครับเราก็ต้องประกาศตัวแปรไปที่ replicated storage ครับ แล้วก็ใส่จุด แล้วก็ตามด้วยชื่อ module script อันนี้ครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือวิธีการเรียกใช้ module script ครับ ต่อไปคือวิธีการนำฟังก์ชันใน module script ไปใช้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ให้เราใช้ตัวแปรที่มีการ require ไปที่ module script นั้นๆครับ ก็คือตัวแปร print module เนี่ยแหละครับ จากนั้นครับใส่จุดครับ และนี่คือฟังก์ชันที่เราสร้างใส่ module script เอาไว้ครับ จากนั้นก็คลิกเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันอันนั้นได้แล้วครับ โอเคครับ เรามาทดลองรันกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นคำพวกนี้มาแล้วครับ ก็คือตามที่ผมเขียนไว้ในฟังก์ชันใน module script อันนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นครับ เวลาที่ทุกคนมีฟังก์ชันซ้ำกันเยอะๆครับเนี่ย แล้วเราต้องการที่จะแก้ไขอะไรสักอย่างในฟังก์ชันเนี่ย เราก็สามารถไปแก้ที่ module script ได้เลยนะครับ นี่แค่การยกตัวอย่างการใช้งาน module script แบบเบื้องต้นนะครับ ยังมีอะไรให้ใช้อีกเยอะเลยครับ ทุกคนก็สามารถที่จะนำวิธีนี้ไปประยุกต์เป็นแบบของตัวเองได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบายครับ